เดี๋ยวมันจะ
ให้ตรงเลยให้ตรง
แขนเดียว
ถ้าเสียมันไม่ครับอยากมาครับ
แดงไปเดียวเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พอขึ้นไปอยู่บนมันได้ยังอันไหนไม่ได้พอสั่งเลยครับ
เอาให้ระยะห่างเท่าๆกันหน่อยนะครับ ถ้าชิดศอกเนี่ยมันจะพอดีนะครับ ขออนุญาตนะครับ ข้างหลังจะได้เห็นด้วยครับโอเคครับ ครับผม ครับ ครับ ครับครับครับโอเคครับ จะได้เปิดช่องว่างให้เห็นหน้ากันอยู่ตรงนี้พอดี ถ้าชิด ได้ครับ เดี๋ยวผมไปครับ เดี๋ยวผมไปครับ โอเคได้ที่แล้วศอกลงนะครับ
โอเค
ต้องถอยหลังนะครับ บังข้างหลังเพื่อน
ช่องว่างบน